สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาหน้าที่พลเมือง หน่วยการเรียนรู้ที่ แปด วันนี้นะคะ เรื่องการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนกับครูโบนะคะ เป็นสมาชิกที่ดีมีสองข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ข้อแรกเลยคือรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของโรงเรียนและรักษาทรัพย์สินของโรงเรียน เด็กๆต้องช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด และที่สำคัญต้องไม่ทำลายข้าวของและทรัพย์สินของโรงเรียน นะคะ สองเลยคือปัจจัยหลักสำคัญเลยคือความ ขยันหมั่นเพียรในการศึกษาหาความรู้ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของห้องเรียน โรงเรียน และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะคะ และเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน เราไปดูกันเลยนะคะ ประโยชน์ข้อแรกเลยของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน หนึ่ง เป็นที่รักใคร่ของคุณครูและเพื่อนๆ สอง มีความน่าเชื่อถือ มีคนเคารพนะคะ มีความน่าเชื่อถือ สาม มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและอยู่กันอย่างมีความสุข เวลาจะซื้ออาหารเด็กๆก็ต้องเข้าแถวให้เรียบร้อยนะคะ ไม่แซงกัน ไม่แย่งกันแบบนี้เป็นต้นนะคะ สี่ ผลของประโยชน์นะคะ ผลของประโยชน์การเป็นสมาชิกที่ดี ผลมีอะไร บ้าง ดูดังนี้เลย หนึ่ง มีความสามัคคีในหมู่คณะ สอง ถ้าเราช่วยกันปิดน้ำและไฟหลังใช้ ผลจะทำให้ลดค่าใช้จ่าย ก็คือเราต้องช่วยกันประหยัดน้ำและไฟนะคะ ไม่เปิด ไฟ สาม ถ้าเรามีระเบียบวินัย ผลคือจะทำให้โรงเรียนเรามีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สี่ ถ้าเราช่วยกันทำความสะอาด ผลคือทำให้โรงเรียนเราสะอาดและน่าอยู่นะคะ ห้า ถ้าเรามีน้ำใจผลคือทำให้เรารู้สึกดีที่ช่วยเหลือผู้อื่น การมีน้ำใจการแบ่งปันช่วยเหลือ คือสิ่งดีนะคะ การบ้านหน้าที่พลเมืองวันนี้ เรื่องสมาชิกที่ดีของโรงเรียนคือให้เด็กๆดูรูปภาพนะคะ และข้อความใดที่สัมพันธ์กัน เด็กๆก็เลือกไปตอบเขียนลงสมุดให้เรียบร้อยนะคะ อย่างเช่นคำแรกเลยเขาเขียนว่าขอโทษครับ ตรงกับหมายเลขใด อ่า ถูกต้องค่ะ ตรงกับหมายเลขสี่ เด็กๆก็ตอบหมายเลขสี่ได้เลยนะคะ ขอบคุณครับ ตรงกับหมายเลขใด ถูกต้องค่ะ ตรงกับเลขสาม หมายเลขสาม เด็กๆก็ตอบหมายเลขสามได้เลย ให้หนูช่วยนะคะ อ่า ตรงกับภาพหมายเลขห้า เด็กๆก็ตอบหมายเลขห้า หน้าข้อความที่สัมพันธ์กับภาพนะคะ ตัวอย่างแบบนี้เนาะ ที่เหลือสองข้อเด็กๆทำส่งคุณครูได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ครูโบมีสื่อเกี่ยวกับการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนมีอะไรบ้างไปชมกันเลย
สมาชิกที่ดีของโรงเรียน
เสร็จแล้วก็ทำงานส่งเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้น้องๆทำความดีอะไรบ้างหรือยังครับ เราช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่โดยการช่วยท่านทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ และตั้งใจเรียนก็เป็นการทำความดีครับ เอ๊ะ เรามีเรื่องราวของประโยชน์การเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนมาฝากน้องๆครับ น้องๆสงสัยใช่ไหมครับว่าการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนคืออะไร ก็คือการปฏิบัติตนตามข้อตกลงของโรงเรียนนั่นเองครับ และมันมีอะไรบ้าง งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยครับ น้องๆครับ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนนั้น มีประโยชน์ที่เราจะได้รับยังไงบ้าง นั่นเป็นเรื่องที่เราจะได้พูดคุยกันในวันนี้ครับ วันนี้เวลาเย็น หลังเลิกเรียน ระหว่างที่พลอยรอคุณพ่อมารับเหมือนเคย พลอยจึงได้นั่งคุยกับคุณครูการดา
พลอย คุณพ่อยังไม่มารับเหรอคะ นี่ก็โรงเรียนเลิกนานแล้ว
วันนี้คุณพ่อบอกไว้ว่าจะมาช้าหน่อยค่ะคุณครู
ค่ะ ถ้าเช่นนั้นครูนั่งเป็นเพื่อนแล้วกันนะ เห็นพลอยเคยถามถึงประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน ยังสนใจอยู่ไหมจ๊ะ
สนใจค่ะคุณครู
ประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนข้อแรกก็คือ เป็นที่รักของคุณครู เพื่อนๆ และบุคคลทั่วๆไป เพราะทำตัวเราเป็นเด็กดี มีน้ำใจต่อครูและเพื่อน
แล้วมีอะไรอีกล่ะคะคุณครู ประโยชน์ของสมาชิกที่ดี
ก็จะเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ แล้วประโยชน์อีกข้อก็คือทำให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่ ทำให้ทุกคนอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุข เพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบและกติกาของโรงเรียนไงล่ะ ครูจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะคะ ว่าถ้าเราปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดี ผลก็จะออกมาดังนี้ ถ้าเราช่วยทำงานในกลุ่ม ผลคือทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ถ้าเราช่วยกันประหยัดโดยการปิดน้ำและไฟ หลังใช้ ผลคือทำให้ลดค่าใช้จ่าย ถ้าเรามีระเบียบวินัย ผลคือทำให้โรงเรียนเราเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเราช่วยกันทำความสะอาด ผลคือทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ และสุดท้ายถ้าเรามีน้ำใจผลคือทำให้เรารู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น
เข้าใจแล้วล่ะค่ะคุณครู แต่เอ๊ะสมาชิกที่ดีมีแต่ในโรงเรียนเท่านั้นเหรอคะ
ในสังคมส่วนรวมทุกคนก็เป็นสมาชิกที่ดีได้เหมือนกันค่ะ หากทุกคนทำตามกฎหมาย ทำแต่ความดี สังคมก็จะสงบสุขค่ะ
ค่ะ หนูจะเป็นคนที่ดีในสังคมอย่างที่คุณครูสอนให้ได้เลยค่ะ เป็นอย่างไรคะ การเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียนเหมือนกับที่น้องๆคิดไว้ในตอนแรกหรือไม่คะ เรามาสรุปด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยชน์ข้อแรก คือเป็นที่รักของคุณครู เพื่อนๆ และบุคคลทั่วไป ประโยชน์ข้อที่สองคือได้เป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่นค่ะ และประโยชน์ข้อที่สามคือทำให้โรงเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและน่าอยู่ ทุกคนอยู่ในโรงเรียนอย่างมีความสุขค่ะ สุดท้ายถ้าเราปฏิบัติเป็นสมาชิกที่ดี ผลก็จะออกมาดังนี้ค่ะ ถ้าเราช่วยกันทำงานในกลุ่ม ผลคือทำให้งานเสร็จเร็วขึ้น ถ้าเราช่วยกันประหยัด ผลคือทำให้ลดค่าใช้จ่าย ถ้าเรามีระเบียบวินัย ผลคือทำให้โรงเรียนเราเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเราช่วยกันทำความสะอาด ผลคือทำให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ และสุดท้าย ถ้าเรามีน้ำใจ ผลคือทำให้เรารู้สึกดีต่อกันและลดความเดือดร้อนผู้อื่น น้องๆได้รู้ถึงการเป็นสมาชิกของโรงเรียนที่ดีจากบทเรียนกันไปแล้วสามข้อ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเช่นนั้น ตอนนี้ถึงเวลาสนุกกับกิจกรรมกันแล้วล่ะค่ะ
เอาล่ะครับน้องๆ ก็ได้รู้ทั้งการปฏิบัติตนในการเป็นสมาชิกที่ดีของโรงเรียน และประโยชน์ของการเป็นสมาชิกที่ดีอย่างครบถ้วนแล้ว ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้น น้องๆต้องนำไปปฏิบัติตามด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ สวัสดีครับ